อันนี้ก็เป็นการต่อจาก คลิปที่แล้วนะครับ อันนี้เราก็ มาลอกเรซินเก่านะครับ ออก นะครับผมจากตัว ชิ้นงานนะครับ ที่ฝา ดีแม็กเก่านะครับ ได้หลุดร่อนนะฮะ ผมก็ได้ทำการนะครับ ลอก เรซินออก นะครับ เรื่อยๆฮะนี่ฮะก็ หลุดมาเป็นแผ่นเลยครับผม เพราะว่าเรซินเนี่ย หมดอายุแล้วครับ มันหมดอายุแล้วฮะ ก็จะลอกได้เป็นแผ่นแบบนี้เลยครับ มันก็จะออกเป็นสี เหลืองๆครับผม นะฮะ ก็เนี่ยฮะ เป็นสีเหลืองๆครับ ก็หลุดมาเป็นแผ่นแบบนี้เลย นะครับ ก็หลังจากลอกเสร็จนะครับ ตัวพื้นก็ จะเป็นแบบนี้นะครับ ผ้าไม่ขาดนะครับ ผ้ายังอยู่ปกติดีนะครับผม ก็จะเป็นแผ่นออกมานะครับ ผมลอกไว้เยอะแยะเลยนะครับ ก็สำหรับเจ้าฝาดีแม็กเก่าบานนี้นะครับ ก็เดี๋ยวเราจะได้ ทำการนะครับ ทาเรซิน ต่อนะครับผม เพราะว่าเราลอกเรซินเก่าออกแล้ว นะครับ ก็ต้อง ทาเรซินใหม่ ลงไปบนผิวงานนะครับผม ก็รอขั้นตอนต่อไปครับผม มาอยู่กับ ฝานะครับ ดีแม็กเก่า อันที่ผมได้ลอกเรซินออกนะครับ ตอนนี้ก็ได้ ทาเรซินลงไปแล้วนะครับ ก็ลอกหมดแล้วนะครับ ก็ทาเรซินไปแล้วประมาณสามรอบนะครับผม ฮะก็ ครับก็ประมาณสามรอบนะครับ ก็วันนี้ นะฮะก็ว่าจะทาไปเรื่อยๆนะครับ ก็ อันนี้เป็นงานที่เราลอกออกมานะครับ นะฮะ ก็หมดอายุพอดีครับ ลอกง่ายนะครับผมไม่ต้องอะไรมากมายดึงก็หลุดนะครับ นี่ฮะ ครับ ก็เดี๋ยวรอชมกันต่อไปนะครับผมมาต่อครับ ฝา ดีแม็ก นะครับผม อันที่ได้บินมานะครับ ก็ตอนนี้ได้ทาเรซินครบรอบแล้วนะครับ แล้วก็ ขัดอยู่นะครับ ก็อันนี้ได้ขัด ไปหน่อยนึงแล้วนะครับ อันนี้เป็นงาน ที่เตรียมขัดนะครับผมก็รอเรซินมาเซตตัวสักนิดนะครับ เมื่อกี้ขัดไปแล้วก็เหนียวนะครับผม นะครับ อันนี้ก็ เป็น ฝาที่บินมา ฮะก็ได้ทาเรซินครบรอบ เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็ รอขัดพื้นผิวนะครับผมอันนี้ก็ตากแดดกันไว้นิดนึง นะครับผมเดี๋ยวเราก็ จะมาต่อนะครับ ในการขัดนะครับผม ครับเราก็มาใช้เครื่องขัดหยาบกันนะครับผมก็ตอนนี้เราก็ขัดไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวจะขัดไปเรื่อยๆให้จน ครบทุกเบอร์เลยนะครับผม นะครับก็หลังจากนั้นเดี๋ยวเราก็จะได้พ่นแลกเกอร์กันนะครับผมอันนี้ผมก็ขัดมาถึงเวลามืดแล้วนะครับผมก็ใกล้จะเสร็จแล้ว นะครับเดี๋ยวเราก็จะได้ไปพ่นแลกเกอร์กันต่อครับพรุ่งนี้ครับผมก็หลังจากที่ผมได้ขัดไปแล้วนะครับก็เมื่อคืนนะฮะก็วันนี้เราก็มาพ่นแลกเกอร์กันนะครับผม อันนี้ก็เป็นรอบแรกนะครับก็โปรยๆไปก่อนนะครับผม อันนี้เป็นแลกเกอร์รอบแรกครับเดี๋ยว เราก็จะทำการพ่นไปเรื่อยๆนะครับให้เต็มบานนะฮะก็รอชมกันนะครับ ครับเราก็มาต่อแลกเกอร์รอบที่สองกันนะครับผมก็ รอบนี้นะฮะเราก็จะพ่นให้หนากว่าเดิมนิดนึงนะครับก็พ่นเต็มบานเหมือนเดิมนะครับผม ก็เอาฮะรอชมกันต่อครับ ครับก็อันนี้ผมก็พ่นเสร็จครบสามรอบแล้วนะครับอันนี้ผมก็จะรอให้แลกเกอร์เซตตัวสักนิดนะครับผม
หลังจาก ที่ ลูกค้านะครับได้ส่งฝากระโปรงนะครับเจ้า ดีแม็ก เก่ามาให้ผมซ่อมนะครับก็ที่แตกนะครับที่ตรงนี้มันจะหายไปเลยนะครับผม ตอนนี้ เราก็ได้ซ่อมแซมเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ แล้วก็ได้พ่นแลกเกอร์นะครับผมเตรียมตัว ส่งงานลูกค้า เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ตอนนี้ รอ เอ่อแลกเกอร์นะครับผมมันเซ็ตตัวสักนิดนะครับผมก็ ช่วงนี้ก็เลยยังไม่ได้ค่อยยังไม่ได้ส่งงานลูกค้านะครับ ก็รอแลกเกอร์มันแห้งรอ นะครับผมเพราะว่าช่วงนี้ฝนตกนะครับเนี่ยฮะ เนี่ยครับฝนยังตกอยู่เลยครับผม ก็ เราก็มารองานนะครับก็จะส่งลูกค้า นะครับผมก็แก้เสร็จเรียบร้อยนะครับผม นี่ฮะ ครับผมก็ดูกันไปฮะเนี่ยครับที่หายไปเลยครับ นะครับ
ครับอันนี้เจ้าตัวแลกเกอร์ก็แห้งแล้วนะครับอันนี้ผมก็ได้ลงกระดาษทรายเบอร์พัน กับเบอร์สองพันไว้นะครับแล้วก็ได้ลงน้ำยานะครับขัดหยาบขัดละเอียดนะครับผมเพื่อชักเงาแลกเกอร์นะครับเก็บพื้นผิวแลกเกอร์นะครับพวกตามดพวกเม็ดนะครับผม ครับก็หลังจากที่ผมได้ ลงขัดหยาบขัดละเอียดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็ขัดเสร็จหมดแล้วนะครับอันนี้ ก็เป็นชิ้นงานนะครับผมที่ผมได้ขัดเสร็จแล้วนะครับผม ก็ที่ ได้ทำการซ่อมนะครับฝากระโปรงบานนี้นะครับเป็นฝาบินนะครับผมแตกเรซินหมดอายุนะครับผมก็ สนใจนะครับผมก็ติดต่อได้นะครับผมทิ้งเฟซไว้ทิ้งเบอร์ไว้แล้วนะครับผมก็สนใจก็ติดต่อได้วันนี้ผม Somboon carbon สวัสดีครับ